เอาล่ะ เอาล่ะมากัดสเมิร์ฟตัวสีฟ้าของเรา เฮ้ย โอ้โห ตาดำมาเปล่า โอ้ยยังว่า และเขาเอาเรื่อง เขาจะ72แล้ว โห แล้วอย่างนี้ผมเป็นตัวเดินดินกินข้าวแกงเลยอ่ะ แล้วเขาฉีก อันนี้ผมเจอตี้สี่นะทุกคน เจอเป็นแคนเลย ผมต้องหาตัวปั่นไฟของทีมเขา โอ้โห แล้วโทเทมไฟผมไปไวมาก 3 perk ชิวๆอย่างนี้ผม 3 perk ชิวๆแล้วนะ โอ้โห แล้วบล็อกหลังกัน เทรดสุดๆ โอ้โห แล้วบัตรลัดหนึ่งไม่ได้ผล ไม่ได้แล้วผมต้องไปวางกับดักแล้วทุกคน ไม่นั้นมันไม่ได้แน่ ได้กับพี่เฉย ไม่นะ เครื่องนั้นจะเสร็จแล้ว แล้วเขาฮิวกันไวมาก ขอสักทีก่อนละกัน ขอสักทีก่อนละกัน แล้วตายยากหรือเปล่า ปกติทีมสี่เขามีทุกคนนะตายยากเนี่ยผมว่าละ แล้วตายยากหรือเปล่า อ้าวแล้วสวยเลยอย่างนี้ อ้าว เอาละ เอาละ ใคร เอาละ และฆาตกรรมในห้องปิดตายนะ บอกเลย และฆาตกรรมในห้องปิดตายนะ ผมมันโมริโคโกโร่อยู่แล้วกัน เฮ้ยนั่นนะ เฮ้ยนั่นนะ แล้วลงไปช่วยแล้วไง แล้วลงไปช่วยแล้วไง เฮ้ยโหแล้วเขาตายยากออกกันแน่เลย อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อย เอ้าโหบอลโล่นี่ว่าผมคิดว่าเขาจะไม่ลุกไงเมื่อกี้ผมก็รอเขาลุกอยู่เขาไม่ลุกไง โอ้แย่แล้ว อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่เลย แต่เขาตายอยาก เขาน่าจะมีทีมหลังนะคนเนี้ยผมว่า มีแหละผมอุ้มเลยแล้วกัน มีอยู่แล้วคนเนี้ย อ้าว ไม่มีเหรอ <laughs> ไม่มีก็สวย และฆาตกรรมในห้องปิดตายไง ขอสักทีก่อนแล้วกันขอสักทีก่อนละกัน สู่เสาในสุด ไป ฆาตกรรมในห้องปิดตายไง อาจจะดูเฝ้าๆหน่อยทุกคนแต่แบบ ไม่ได้ว่ะ เล่นเกมเราต้องเลือดเย็นว่ะเพราะเราแบบสวมบทบาทเป็นฆาตกรนะทุกคนแล้วเนี่ย ผมเล็งแบบอย่างงี้เขาจะโดนเหรอปกติมันวางไกลขนาดนี้เลยเหรอ ไกลเลยมั้ง อ่า <laughs> แล้วเจอไง และฆาตกรรมในห้องปิดตายกันน้องๆ สวัสดีครับวัยรุ่น เฮ้ยโหอยู่นี่กันหมดเลย เอ้าแล้วผมเหยียบกับดักตัวเอง <laughs> อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยไปหนึ่งก่อนนะ เรียบร้อยไปสองก่อนนะ เรียบร้อยไปสามก่อนดิ เรียบร้อย และนอนสี่แบบสยองขวัญไป ไอ้ยนอนสามแบบสยองขวัญไป ไป คนละเสานะเด็กๆ ไปคนละเสาเลยนะเด็กๆหืม พี่รู้ว่าข้าวเกรียบพี่มันขายดีไง พี่รู้นี่ พี่รู้มืออยู่นี่ เอาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งไง <laughs> เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนี่ แล้วผมไล่เลยนะ แล้วผมไล่เลย ต้องไล่นะครับอย่างนี้ เอาโหแล้วเขาลุกเอง แล้วเขาลุกกันเองนะ แล้วเขาลุกกันเองนะแล้วเขาลุกกันเองนะ เรียบร้อยเรียบร้อย ลุกกันเองเหรอหือ ไม่เป็นไรนะทุกคนเกมมันจะได้ยืดๆนะเขาไปช่วยกันก็ดีแล้วเราอย่าไปซีเรียสเลยครับเพราะมัน3เครื่องอยู่ไง แล้วเราฆาตกรรมในห้องปิดตายไง ขึ้นสู่ยอดไปก่อนละกัน มานี่ครับน้อง อุ้ยโอ้โหมีแทงหลังด้วยนะ แล้วเขาลงไปช่วยป่ะ แล้วเขาลงไปช่วยป่ะ เขาจะทำแผนผมพัง เขาจะทำแผนผมพัง ไม่ ดีเด้ดีเด้ดีเด้ อ้าวเรียบร้อยเลยอย่างนี้เรียบร้อยแล้วแตกไปหนึ่งก่อนไง แล้วแตกไปหนึ่งก่อนไงมาดิสแท็บผมไง วะ คนนี้ตายแล้วนะ ผมบอกเลยผมตัดกำลังเขาก่อน เราต้องเล่นแบบรัดกุมไง เล่นแท็ปเปอร์อะ แล้วผมวางก่อนโอเค อุ้ยเครื่องนั้นจะเสร็จแล้ว นี่ไงขอทีนึงก่อนละกันเมกยังไม่โดนเลยป่ะเมื่อกี้ผมจำได้ว่าผมยังไม่ได้อุ้มเมกเลยอะ คนนี้ตายยากแน่ ตายยากตายยากครับเปล่า ชิบหายละผมหันจอไม่ได้โอเค เดี๋ยวผมกระทืบเครื่องก่อนนะ มาเลยเองอะทีมหลังว่าตอนรอบที่แล้วผมโดนคนนี้ทีมหลัง คือผมอุ้มไปไม่ถึงแน่บ้านฟ้าผมแขวนเขาตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค คนนู้นเขามีตาดำนะคนนู้นอะ เขาวิ่งไปนู่น ผมย้อนมา เขาตายยากปะ ไม่ตายยากก็โดนนะไม่ตายยากก็โดนนะ ไป เจอหลอกไปหลอกมาแบบฟุบฟับไง ขอบคุณที่ดิสแท็บให้นะครับจะได้ลงไปแขวนได้ง่ายๆนะ เอาไม่ได้ดิสนี่อ๋อดิสไปอันหนึ่งโอเค สู่ยอดเสาเราเนาภัยเอ้าคนนี้โดนแขวนแล้วเหรอ จริงจังปะเนี่ยคือผมจำไม่ได้ไงว่าเขาโดนแขวนไปตอนไหนเอาผมคิดว่าเขายังไม่โดนนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะอันนี้เขาฮิวกันเลยเขาน่าจะอยู่ตรงนี้แหละโอเคเขาอยู่ตรงนี้ คนนั้นเจ็บหนึ่ง ล้ม โอเคตายยากไป หมดแล้วนะหมดมุกแล้วนะ ล้มไม้ เฮ้ยแล้วเขาล้มฝั่งนี้ว่ะสเต็ปอะไรกัน แล้วเขาสเต็ปอะไรกันนี่ เขาฉีกมาตรงบ้านฟ้า เขาล้มหรือเปล่าอ้าวนี่ไง <laughs> เขาจะล้มฝั่งนี้แน่เลยเมื่อกี้นะ โอเคผมหาอีกคนนึงก่อนนะ อีกคนนึงอยู่แถวนี้ในเมื่อกี้ผมว่าเขาวิ่งมาปั่นไฟหรือเปล่า โอเคไม่เนาะ เขาหาหลุมมาเปล่าอ่ะ นี่ไงเขาวิ่งมาฮิวกันเลย โอเคถือว่าสวยแล้วเจอคนสุดท้ายถือว่าดีละเขาล้มไม้ save หรือเปล่าเฮ้ยเขาทำเป็นล้มแต่เขาไม่ล้มนี่ ขอหนึ่งแผลก่อนละกันแล้วเขาไปปลุกคนเมื่อกี้แน่เขาไปปลุกแน่ นั่นแน่ นี่ไงเขาไปปลุกจริงด้วยโอเค ตายยากสวย มานี่มานี่ เห็นนะว่าอยู่ตรงเนี้ย แล้วโดดหรือเปล่าโอเคไม่อยู่ แล้วผมหลอกไปหลอกมาไงแล้วเขาวิ่งฉีกไปนู่นไง สวัสดีครับไอ้เต้าดื้อ แล้ววิ่งไปติดเครื่องโคตรตึง ตรงนี้ไม่มีมาแล้ว โอเค ตายยากไปหนึ่งก่อนแล้วโดดไหมโดดโอเค มันไม่ทันหรอกเพื่อนมันไม่ทันหรอก เข้าใจนะมันไม่ทันหรอก เดี๋ยวจะหาเสาสวยๆให้อยู่แล้วกัน ไปเสานี้เลย คนนี้คานมานี่ละ เจอ Trapper แบบ เล่นแบบว่า200 IQ นะทุกคน แบบว่ามันก็ไม่200หรอก 200 <laughs> ยังไงก่อน เขาเรียกว่าไงนะเล่นแบบห้องปิดตาย แต่จริงๆสายนี้มีทางแก้นะทุกคนคือจุ่มเครื่องไปเลยเพราะว่าแบบมันช่วยยากอยู่แล้วนี่ขนาดผมไม่ได้เอาดิสแท็บเจ็บมานะ ไม่ได้เอากลางเองมา คือยังดูแบบคือมันคือสายผมอะถ้าสาย Family อะคือสายผมชนะแน่นอนสายห้องปิดตายอะ โอเค และจบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งเกมโอ้โห perk นั้นมาก โอเคนะครับกับ Trapper ในห้องปิดตายนะเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย